ท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมเดินทางเข้ามาในป่านะ ผมไม่รู้ว่าผมเนี่ยได้ยินเสียงใครก็ไม่รู้นะ เสียงมันโคตรตลกเลย ท่านผู้ชมได้ยินไหม มันจะพูดว่ามันมาลั่นทองอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชม ขอให้ท่านผู้ชมไปดูนะ คือผมเดินทางเข้ามาในป่าไงท่านผู้ชม ก็คือมาเห็นอะไรแปลกๆอย่างนี้เลยนะ คือยังไม่ทันเปิดตัวเปิดอะไรเลย เฮ้ยทำอะไรอะ เฮ้ยมันมาร่อนทองเหรอ มันไม่มีทองให้ร่อนนะท่านผู้ชมตรงนี้ มันร่อนทองได้ยังไง <laughs> มันบอกมันได้ทอง ท่านผู้ชมตรงนี้มันไม่มีทองนะ มันมาร่อนอะไรของมันอะ ขอแอบดูมันหน่อยนะ ไหนอะทอง
รวยแล้วเราเจอทองรวยแล้วเราเจอทอง รวยแล้วเราเจอทอง รวยแล้วเราเจอทอง รวยแล้วเราเจอทอง
ผมจะรู้ว่า อะไรของมันอะ
ชีวิตนี้ฉันจะสบายแล้ว
<laughs>
ไปกับกู
มันก้อนหินเอ้ยมันทรายไม่ใช่เหรอท่านผู้ชมไหนทองอะ
ฉันได้ทอง ฉันได้ทอง ฉันจะรวยแล้วฉันได้ทอง ฉันได้ทอง
สวัสดีครับ
ทอง
สวัสดีครับ
ทอง ฉันได้ทอง
สวัสดีครับ ทำอะไรครับ
มึงใคร ใคร
ผมมาเดินทางเล่นครับท่าน
มึงจะมาแย่งทองกูเหรอ
ผมไม่แย่งท่านไหนทองท่านอยู่ไหน ไหนผมขอดูทองหน่อยสิ
มึงอย่ามาแย่งทองกูนะ
ท่านผู้ชมฝนตก
ไม่ให้ทองหรอก
ทองท่านทองเหลืองเหรอ
มึงไปเลย มึงไปเลย มึงไปเลย
ไหนทอง
นี่ไงมือกู
ไหนแบมาดูดิ
นี่กูไม่ให้มึงดูไอ้สัตว์
มันเป็นทรายไม่ใช่เหรอ
ไม่มึงไม่ต้องมาพูดกูทองกู
เฉยนะผู้ชม อ่ะ
ได้ทอง ฉันได้ทอง ฉันได้ทอง โอ้ยฉัน
มันเห็นทรายเป็นทองนะ
ฉันได้ทอง ฉันได้ทอง
เฮ้ย
ได้ทอง
ไหนๆไปร้อนต่อดิ
ไม่ จะขโมยของกู
ไม่ใช่
ไม่
ผมอยากเห็นท่านไปร่อนทองต่อว่ามันจะได้ทองหรือเปล่า
มึงจะขโมยของกู
ผมไม่เอา
มึงจะขโมยของกู
ผมไม่ขโมยของท่านหรอก
มึงจะขโมย มึงจะขโมย กูไม่ให้ มึงจะขโมย ไม่เอา ไม่เอาฉันได้ทอง ฉันได้ทอง ฉันจะรวย ฉันได้ทองฉันจะรวย
จะเอาทองไปขายที่ไหน
ฉันได้ทอง
พี่ครับ
ได้ทอง
พี่จะเอาทองไปขายที่ไหนครับพี่
มึงถามโง่กูก็ไปขายที่ร้านทองดิ
ไหนร้านทองที่ไหน ร้านทองร้านไหนใครจะซื้อ
ถามก็โง่อยู่ร้านดิ
ไม่ใช่มันทรายไม่ใช่อ่ะ หน่อยมันก็ทราย
ฉันได้ทอง
ไม่เห็นทองสักก้อนเลย
ฉันได้ทอง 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 แล้วกูหลอกอะไรให้มึงดู มึงดูไหม
ฮะ จะร่อนทองให้ผมดู
กูจะหลอมทองให้มึงดู
ไหนไหนไหน
มาดูกูจะหลอม
ไหนไหน
กูจะหลอมให้เป็นทองก้อนเดียว
ไหนไหน
มาดู
ไหน
นี่เป็นเครื่องหลอมทอง
เครื่องหลอมทองนะท่านผู้ชมครับบอก ใบบอนเป็นเครื่องหลอมทองนะ ไหน
เอ้ยมึงดูมึงไปไกลๆเลยนะมึงดูง่าย เดี๋ยวมึงลองไปทำพิธีตามกูอีกไอ้สัตว์
ได้ได้ โอเคโอเค
มึงดูนะกูจะหลอมให้เป็นก้อนเดียวเลย
ครับครับ
มึงดูไปเช็คกูดิ
อ๋อนี่คือไฟแช็กเหรอ มันจุดไม่ติดหรอกไฟแช็กเนี้ย <laughs>
แล้วมึงหลับตานะมันจะเป็นก้อนเดียวเลย
อ่ะรอบตาละ
อย่าเพิ่งลืมตานะอย่าเพิ่งลืมตา
โอเค โอเค หลับตาแล้วหลับตาอยู่
แป๊บหนึ่งนะ
โอเคโอเค
มึงอยู่นิ่งๆนะมึงหลับตา
โอเค โอเค
เดี๋ยวมึงฟังเสียงไฟนะ
โอเค
แทน
เฮ้ย
ไง
มันเป็นไปได้ยังไงเนี่ย
มันเป็นทองแล้ว
ไม่อันนี้คือทองใช่ไหม
นี่เป็นเศษที่มันเป็นหินที่สกปรกทิ้งมันไป
อ๋อ
นี่เป็นทอง
สะอาดไหมอันนี้ของบริสุทธิ์ไหม
นี่ 99.99%
ขายได้ไหม
ขายได้
ขายได้กี่บาท
แต่กูไม่ให้มึงกูไม่เอา
โอเคโอเคโอเคนายท่านร่อนต่อดิท่าน
ฉันได้ ได้ทอง
นายท่าน
มันไม่ได้หลอกกันง่ายๆต้องบอกให้
อ๋อมันไม่ได้ร่อนง่ายๆร่อนง่ายๆเลยใช่ไหม โอ้โหท่านเก่งมากเลยนะเนี่ย
นี่ กูหลอก
เก่งงี้นี่เมียรักตายเลยนะเนี่ย
กูหลอกมึง
วันนี้ท่านจะร่อนทองต่อแล้วท่านร่อนยังไง
เองหลอก
ท่านไม่ใช้ไอ้ใบนี้ล่อมอะ
ไม่หลอกอันนั้นหลอก
เฮ้ย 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 ไหน ได้แล้วเหรอ ได้ทองแล้วเหรอท่าน
จะมาลองอะไรอีกแล้ว
เล่นอะไรก็ไม่รู้ท่านผู้ชม
ไปไกลเลยมึงอะไปเลยสันดาน
เอา
ไปไกลต้องตีนเลย
มาด่ากูเฉยเลย มาด่าผมได้ไง
กูจะหลอมทองดูมึงเอามาเดี๋ยวกูหลอมอีกรอบหนึ่ง
ได้ คือผมไม่รู้ผมต้องมาเจออะไรในแต่ละวันนะแต่วันนี้คือ
ไอ้เหี้ยมึงมาดูมึงมาดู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 
คือ นะ
มาดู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 
อันนี้คืออะไรนี่คืออะไร
ไหน
เนี่ยที่ในเนี้ย
อันนี้มันเป็นเศษทองไง
อ๋อเศษทอง
กูจะหลอมให้เป็นแบบว่าเนื้อเดียวกันน่ะ
อ๋อลองเป็นเนื้อเดียวกัน
ให้มันเป็นบริสุทธิ์แบบบริสุทธิ์เลยอ่ะ
ไหนต้องทำยังไงบ้างอะ คือคุณเล่นอะไรของคุณเนี่ย เอ้ยอะไรวะเนี่ย
อะไรนะ
ไหน
ดูนะ
ไหน ไหน
ดูไหน
ไหน อะไรเนี่ยเฮ้ย
นี่ไงได้แล้วสองก้อน
โอ้โหก็เป็นทองจริงด้วย
สองก้อนเลย
โอ้โหรวยเละเลยอย่างนี้
รวยดิฉันได้ทอง ฉันได้ทอง
เอาไปขายได้กี่บาทเนี่ย
มึงเคยได้ยินไหม กบตายเพราะใบบัว
อ่ะฮะ ฮะ
กบตายเอาใบบัวมาปิดอะเคยได้ยินปะ
กบตายเอาไปบัวมาปิด
เออ
ใครเป็นกบ
มึงไม่เคยได้ยินสุภาษิตเหรอฮะ
ไม่เคยเลย
กบตายเอาใบบัวมาปิด
ไม่เคยเลย
นี่มึงดูดิงานกูเฮ้ย เดี๋ยวเธอมึงนะ
เฮ้ยท่าน
เล่นอะไรวะสัตว์
เล่นอะไร
เล่นอะไร เว้ย
โหท่านอย่าทำร้ายร่างกายกันดิ
ไปเลย
โหท่านได้ทองท่านก็รวยละ
ไปเลย มึงอย่ามาขโมยทองกูไอ้สัตว์
กินข้าวยัง
เว้ย มันอะไร
เฮ้ย อย่าพูดจาอย่างนี้นะ
มึงจะทำไมวะ เด็กวัยรุ่นสมัยนี้นะ
ท่านกินข้าวยังแล้วผมหาข้าวให้กิน
มึงเคยเห็นเดี๋ยวนี้ไหม เด็กสมัยนี้นะชนเลย
<laughs> พูดจาอย่างเงี้ยท่าน พูดจาดีๆแต่พูดจาอย่างงี้มันไม่ดี อุ๊ย <laughs> ทำอะไรท่านผมเจ็บนะ สู้กับลูกเบอร์ ท่านผู้ชมมันเอาทรายโยนแผลผมนะเจ็บมากเลย นอนทำอะไรของมันก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าคือมันเป็นอะไรของมัน ได้ยินเสียงมัน ทำอะไรของมันสักพักนะ ขออนุญาตมาล้างเนื้อล้างตัว คิดว่ามันน่าจะไม่มีภัยอันตรายแล้วแค่ว่า เป็นคนเสียสตินะท่านผู้ชมผมดูแล้วนะ ท่านผู้ชมคิดเหมือนผมป่ะ แรกๆเนี่ยได้ยินเขาบอกเขาเอามาร่อนทองผมก็คิดว่าโอ้โหที่นี่มีทองให้ร่อนด้วยเหรอ ที่ไหนได้นะ คนเสีย ทำไมเขาลุกขึ้นนะเป็นอะไร เป็นอะไร
กูจะนอนของกูมึงไม่ต้องเสือก
ไปกินข้าวไปเดี๋ยวเอาข้าวให้กินไป
มึงไม่กินกูจะนอน
กินข้าวหรือยัง
มึงไม่ต้องมาเสือก
เอา โอเคไม่เสือกก็ได้
มึงไปเลยนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยโว้ย โว้ยไม่เคยเห็นมึง มึงก็เห็น กูไม่เล่นแล้วไอ้เหี้ยกูจะกลับบ้านเลย
กลับบ้านไปไหนบ้านไปไหน
ถ้ามึงเล่นนะกูจะกลับบ้านแล้วไอ้เหี้ย กูไม่ตลกด้วยนะไอ้สัส เดี๋ยวมึงเจอกูไอ้เหี้ย มึงกูไม่เล่นนะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ยมึงพูดแล้วมึงไม่ฟังกูนะ ไอ้สัตว์
กูทำอะไรมึงฮะ
กูพูดแล้วมึงไม่ฟังกูเลย แล้วมึงตั้งหน้า
เฮ้ยท่าน ทองท่านทอง ผมดูว่าเขาจะให้มองเห็นเป็นทองนี่ทองก้อนมาเริ่มเลย
มึงรู้ไอ้เหี้ยอะไรนะหินไอ้ควาย
อ่ะ
หินมึงโง่มึงไม่เห็นไอ้ควายโง่
ไปก็ไปกินข้าวไปเดี๋ยวหาข้าวกินไป
มึงเห็นในโง่หิน
อ๋อไหนท่านบอกมันกินเป็นทองไม่ใช่เหรอ
เอาไอ้เหี้ยทองกูอยู่กับกูแล้ว
อ๋อทองท่านอยู่กับท่านแล้ว
ตาตาบอดมองไม่เห็นไอ้เหี้ย ตามึงบอดสีไอ้ควาย
ลุกขึ้นเถอะไป
ไอ้ควายกูไม่กลับไอ้เหี้ย
เดี๋ยวหาข้าวกินไปลุกขึ้น
ไม่ต้องมาเสือกไอ้เหี้ยไอ้ควาย
ทำไมพูดจาอย่างเงี้ยฮะ
เป็นเหี้ยอะไรล่ะ
ไม่เป็นคนพูดจาอย่างงี้ไม่น่ารักเลยนะ
มึงไม่ต้องมาเสือกกับชีวิตกูเลยนะไอ้เหี้ย ไอ้สันดาน ทำไมอ่ะฮะ มึงเป็นเหี้ยอะไรอ่ะ
ไป
ฮะ มึงกลับไปได้แล้วไอ้เหี้ย
ลุกขึ้นก่อน
กูไม่ลุกขึ้นมึงไม่ต้องมาเสือกไอ้สัส
ถ้าไม่ลุกผมก็ไม่กลับ
กูไม่เอาไอ้เรื่องของมึงไอ้เหี้ยฝนตกนะ
ฝนตกไปหาที่อยู่ดีๆไป
เรื่องของมึงกูไม่เอาไอ้เหี้ย
ไปหาอยู่ที่รถฝนไป
มึงจะกลับก็กลับไปเลยไอ้เหี้ย กูทำไมวะมึงจะทำไม
เดี๋ยวขึ้นไปไปอยู่ที่ล้มๆไป
กูไม่เอามึงไม่ต้องมายุ่งกูเลยไอ้เหี้ย
ระวังนะตรงนี้มีสิ่งชั่วร้ายเยอะนะ
มาดิเหี้ยปล่อยเข้ากูกูเลยมึงมาสัส
เดี๋ยวโดนจัดการไม่รู้เลยนะ
มึงมาไอ้เหี้ยกูไม่กลัวไอ้สัส
คุยใครมานะครับวะ
คุยไอ้เหี้ยคุยไอ้สัสมา
ไม่กลัวเหรอ
กูไม่กลัวเหี้ยอะไรทั้งนั้นไอ้เหี้ย
ไปลุกขึ้นก่อน
มึงไม่ต้องมาไอ้เหี้ยมึงกลับบ้านมึงไปเลยนะไอ้เหี้ย
ฝนมันตก
แล้วมึงจะทำไมอ่ะมึงจะทำไม
มันจะเป็นไข้
มึงไม่ต้องมาเสือกชีวิตกูไอ้เหี้ย
ทำไมทำไมเป็นคนอย่างนี้ฮะ
ทำไมมึงต้องเสือกชาวบ้านด้วย
เดี๋ยวสาดน้ำให้นะ
มึงจะเรื่องชาวบ้านด้วย
ใจจะส่งการแล้ว
มึงจะทำไมอ่ะไอ้เหี้ย มึงจะทำไมอ่ะไอ้สัส
อ่ะไหนๆก็ใกล้จะสงกรานต์ละ เล่นน้ำหน่อย
กูตลกมึงเหรอฮะกูตลกกับมึงเหรอ
เฮ้ยเล่นอะไร
ไอ้เหี้ย คุย
<laughs>
คุยสัสคุย
ฝนตกแล้วไปลุก
คุย คุยไอ้เหี้ยคุย
ไปพูดจาอย่างนี้ฮะ
ไม่ต้องเสือกไอ้สัสคุย คุย
ใครเอาเยอะมาปลิวอะ
ไอ้เหี้ยมึงทำไมวะ ทำไมวะ อ่ะ มึงทำไม
ผมไม่เล่นกับหมาท่านผู้ชม
มึงทำไม
ทำไมฮะ มึงทำไมฮะ
ไอ้เหี้ย กูกลับบ้านกูละสัตว์กูไม่เล่นมึงละ
ไหนบ้านคุณอยู่ไหน
มึงไม่ต้องรู้หรอกกูกลับบ้าน
กลับบ้านไปหาใคร
มึงไม่ต้องรู้กูจะกลับบ้านแล้ว
ไหนทองอยู่ไหน
ฝนตก กูเก็บไปแล้วแหละของกูมึงไม่ต้องรู้หรอกในบ้านกู
ทองอะไรทองคำอะเหรอ
เออ
ทองคำก้อนสีเหลืองอะเหรอ
กูหลอมมาแล้วไม่เกี่ยวกูหลอมไม่เกี่ยวกูหลอม ไอ้สัตว์จุกกูกลับบ้านก่อนไอ้เหี้ยมึงเจอกูไอ้เหี้ย
สติดีไหมเนี่ย
โอ้ย
สติน่าจะไม่ดีนะท่านผู้ชมคนนี้
ไม่ต้องเสือกไอ้สัตว์มึงไม่ต้องเสือกไอ้เหี้ย
ผมจะช่วยเหลือมันก็ไม่ให้ผมช่วยเหลือนะ ด่าผมซ้ำเลยนะ ผมก็ควรจะปล่อยมันไปนั่นแหละนะท่านผู้ชม มันคงจะเสียสติแล้วนะน่าจะทำอะไรจนเสียสติไปแล้ว คือมันเข้าไปอยู่ในไหนของมันอีกก็ไม่รู้ท่านผู้ชม อันนี้คือบ้านคุณเหรอ อันนี้คือบ้านคุณเหรอ
มึงกลับไปเลยมึงกลับไปเลย
เดี๋ยวข้ามมาให้นะ
ไม่กิน
ไม่กินดูดิแห้งขนาดนี้ละ
ไม่ต้องมึงไปเลยมึงกลับบ้านไปเลยฝนตกแล้ว
ผมสงสาร
มึงไม่ต้องมาสงสารกูหรอกมึงกลับ ไปเลยมึงไม่ต้องสงสารกูหรอก
ก็ผมสงสารผมขี้สงสารไม่ได้เลยเหรอ
มึงกลับไปเลยกูไม่สงสารกูไม่ให้ใครสงสารอะไรกูทั้งนั้นมึงกลับไปเลย ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นกลับไปเลย มึงกลับไปเลยนะ
โอเคท่านผู้ชมผมว่าคงไม่ช่วยเหลือเขาดีกว่า เขาคงไม่อยากให้ผมช่วยเหลือแหละ
ทำไม กลับไปเลยกลับไปเลย กลับไปเลยกลับไปเลย
ชื่ออะไรน่ะ
ไม่รู้
ฮะ
เปปุ๊
ชื่ออะไรนะ
เปปุ๊
เปโปะ
เปปุ๊
เปปุ
เปปุ๊
เปปุ
เปปุ๊
พูดชัดๆ
เปปุ๊
เปปุ
แต่มึงต้องกระดักกระดิกเอวด้วย
เปปุอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องกระดิกเอวด้วย
เปปุอย่างเงี้ยเหรอ
เออใช่ใช่
นายทำให้กูดูดิ
เปปุ๊
<laughs> เป็นคนติดตลกเหรอฮะไหนเอาใหม่ดิ
ไม่ใช่ชื่อกูมันต้องออกเสียงแบบนั้นแหละ
ไหนเอาใหม่ดิหนึ่งเอาอีกรอบดิ
เปปุ๊
มันต้องเอวดิ้นด้วย
เออ
เอวไม่ดิ้นไม่ได้
เออ
มันอ๋อมันจะผิดใช่ไหม
ไม่ใช่ชื่อกู ใช่มันไม่ใช่ชื่อกูไอ้เป
อ๋อถ้าเรียกว่าเปปุถ้าไม่ขยับเอวนี่ไม่ได้
เออไม่ใช่ชื่อกู
อ๋อ
เปปุ๊
อ๋อ
นี่ประมาณนี้
อ๋อต้องขยับเอวด้วย
เออ
ถ้าไม่ขยับอ่ะ
ถ้าขยับก็ไม่ใช่ชื่อกู
อ๋อแล้วถ้าขยับอ่ะ
ขยับก็ใช่ชื่อกู
แล้วถ้าแบบขยับแบบตูดตูดอย่างเงี้ยขยับก้นอย่างเงี้ย
ไหนมึงลองทำดิ
เปปุ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เอา
เปปุอย่างเงี้ยเหรอ
เออ
อืม มีไหมมีคนที่ชื่อแปลกๆกว่านี้อีกไหม แถวๆบ้านเองอ่ะมีคนชื่อแปลกกว่านี้ไหม
มี
ชื่ออะไร
ซานยอง
ซันยง ไหนมันต้องขยับอะไรไหม
ซานยอง
น้องน้องขยับตรงไหน
หน้าอก
หน้าอก
ซานยอง
<laughs> ไหนทำให้ดูหน่อยสิ
ซานยอง
<laughs>
แล้วก็มีชื่อหนึ่งนะ
อ่ะฮะ
บามันลุ
<laughs> ชื่ออะไรนะ
ลามันลุ ลามันลุ
ขออีกรอบดิขออีกรอบ
ลามันลุ
<laughs> มีแค่สามชื่อใช่ไหม
มีอีก
มีอะไรข้ออีกดิ
อะไร อะ ปะ
เอาอีกรอบดิเอาอีกรอบ
อะไร ปะ
<laughs> ขออีกรอบสิ
อะไร ปะ
ทำแบบอัลเลอร์ชาชิงปะได้ไหม
ไม่ได้มันไม่ใช่มันไม่ถูก
ต้องขยับตัวได้วยใช่ไหม มีแค่นี้เนาะ
นี่เดี๋ยวกูทำ
อ่า
ผมกู จะทำให้มึงดูนะ อะไร ปะ อะไร ปะ ไป มึงกลับบ้านไปละมึงกลับบ้านไปละ
คุณชื่ออะไรขอชื่อคุณอีกรอบสิ เปเปอร์เหรอ ชื่ออะไรนะ ขออีกรอบดิ โอเคโอเค ถ้าชอบไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวผม เขาคงจะ
อะไร
ไม่ค่อยสติดีนะเดี๋ยวหาข้าวไม่เขากินดีกว่า
อะไร
เพราะเขาไม่ได้ทำร้ายผมนะ
อะไร ปะชื่อเท่ไหมชื่อเท่ไหม
สวัสดีนะครับ